แม่ปุยอยู่ไหนล่ะ
เด็กโตเด็กโต เด็กโต เด็กน้อยเอาแล้วตอนนี้ของเด็กโต
เอาอีก พูดขาดทั้งหมดไปกัน พูดไหนแม่ไหนยังไง ได้
โอ้ยอุ้ยลืมเอาหมอเจ้าของที่ใส่ลูก
นี่ลูก
ไอ้น้ำเงี้ยเที่ยงมา
ใส่ใส่ นี่ขนมเป็นห่อ
เดี๋ยวเขาตั้งกล่อง ไม่เขาเปิดนะ
อืมอืมนี่มันมากินของข้าเจ้า
เขาว่าจะเกี่ยวกับบอกดูไปใช่ ถูกนะ เบิ่งฉันไปเอาถุงมาใส่เบิ่งยายเกี่ยวด้วยว่าสิปีละตาอยู่บัด
เหนียวเงาลงมา อืม กินปะ
โทรศัพท์
น้ำหอยวะ เขาพัดเถิน
ก่อนจับก่อนเออเอายาย
เขาพัดเถิน
ใส่ มาก่อนนี้ ตักมาแต่แม่ก็เสียง นะกลับไปยังไปเอาลูกวะ เอาพยาวัดบ่เอามาส่งบ่ เป็นยังคือไปน้ำพยาวัดว่าอย่าว่า
นั้น
อันนี้คืออะไรไม่รู้ ยังไม่รู้ บัวมันเป็นนิ่มๆ บ่มี งานเข้าไปไหนวะ
ได้หลายนิดเดียว ตายอยู่กัน เอาลงมา ได้ดีก่อน
จานเจ้าของบ่แม่นบ่แม่นจานบ้าน
สวยนะ
น้องไม่สูงที่อะไรได้บ้าง
ฮะ เรียกไปเลย
เป็นมันมาจากไหน
มาอยู่บ้าน
โทษสัมผัสโทษสัมผัสจนใจ
ไม่ได้มา
มามา
เที่ยวต่อนะ มันตายมันตายอยู่
เราบอกว่าเราไม่อยากกินหมู
โอ้ยจริงแล้ว คิดเรื่องนี้ ขาดอีกแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ ไม่ได้เลย
เอาแม่ นี่ ไปเอาไปหาอย่างมาให้ เจ๊ใส่นี่
เพื่อเมียมันเป็นสลด เอา
เอาบ้างเอามาเลย
มือ
ก็ได้ครับ ตั้งยังไงล่ะ
ได้
มันเป็นลูกป้าแบบนี้ ฮะ ไอ้อย่างนี้อย่าง ฮะ เกี่ยว โอ้ยมาจากหน้าได้สี่ จำนาเลยแม่น ฮะ ใต้ อยู่แล้วไปอีกเกี่ยวนี่จะไปได้ไหม
เนี่ย ครับ เดี๋ยวแม่ไปเอายาง
เกี่ยวเดี๋ยว
มันจะเหี่ยว
ย่อม
เดี๋ยว
โอ้ บ่ เกี่ยวเกี่ยวครับเขาเป็นหน้า
ลูกคนขายมันอย่างนี้หน้าก่อนเดี๋ยวมันจะเลื่อนแล้ว
มันสามสี่หมื่นอะไรได้ ปกติว่าจะพักอยู่ใหญ่ เดี๋ยวเบี้ยว จะให้จะหน้าจะต้องหาเขาคู่กัน แล้ว